คืนนั้นผมขับรถกลับบ้านคนเดียว ตีสองกว่าๆ บนทางหลวงเส้นเปลี่ยว ปกติก็ไม่ค่อยมีรถอยู่แล้ว แต่วันนั้นเงียบผิดปกติ เหมือนไม่มีใครกล้าออกมาเลย ผมรู้สึกขนลุกแปลกๆ ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า เห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างทาง ผมเลยชะลอรถลง มองดูดีๆ เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมคิดในใจ ซวยแล้ว พี่คะ ช่วยหนูหน่อย รถหนูเสีย เสียงเธอเบามาก ผมลังเล แต่ก็ตัดสินใจจอดรถถาม รถเสียตรงไหนครับ เธอยิ้มแล้วชี้ไปข้างหน้า อีกนิดเดียวค่ะ ตรงโค้งข้างหน้านั่นเอง ผมมองตามที่เธอชี้ ก็เห็นรถจอดอยู่จริงๆ ผมเลยบอก เดี๋ยวผมช่วยดูให้ พอเดินไปถึงรถ เธอก็หายไป ผมเริ่มใจไม่ดี หันกลับไปมองที่รถผม ก็ไม่เห็นใครแล้ว รถผมก็ดับเอง ผมเลยรีบวิ่งกลับขึ้นรถ สตาร์ทเครื่องแทบตายกว่าจะติดได้ พอขับผ่านโค้งนั้นไปได้ ผมมองกระจกหลัง เห็นผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ที่เดิม มองตามผมมา ตั้งแต่วันนั้น ผมไม่เคยขับรถบนทางหลวงตอนกลางคืนอีกเลย